ทีมงานน้อยสิงห์ป่าปากน้อยนะครับ หรือสทเหี่ยวบางแสน นำโดยนักร้องดังเกาหลี เอ้าเฮ้ยไม่ใช่ผิดคน ไปได้หมดละ มั่นใจบ้างไหมเนี่ย
มั่นใจครับ
สอบมาเป็นยังไง
เป็นเดือนนะไฟนี้
เป็นเดือนบ่โอ้นอกจากซ้อมมวยเรากีฬาอย่างอื่นเลยเนี่ย
ก็มีเล่นกีตาร์บ้างผ่อนคลาย
ผ่อนคลาย กีฬาอื่นที่ชอบเล่นมีกีฬาอะไรบ้าง นอกจากชกมวย
เตะฟุตบอลเล่นตะกร้อ
เล่นเตะฟุตบอลเล่นแต่ก็ฟุตบอลเป็นยังไง
ก็พอได้ครับ
พอได้ตำแหน่ง
ตำแหน่งชอบเล่นปีกครับ
ปีกโอ้โหปีกไก่หรือเปล่าเนี่ย <laughs> แล้วตะกร้อล่ะ
ตะกร้อเป็นตัวชงครับ
ส่วนนักร้องชอบใครนักร้อง
นักร้องชอบพิเศษครับ
พี่เสก
ครับ
วันนี้มีโชว์เพลงพี่เสกไหม จะได้โชว์ไหมได้โชว์ไหม
เดี๋ยวจัดให้ครับชนะ
จัดให้จัดให้ นี่มาใครพี่ชายเหรอ
คุณพ่อ
ฮะ โอ้อะไรเนี่ยนี่พี่ชายหรือคุณพ่อ
คุณพ่อ
คุณพ่อครับ
สวัสดีครับไอ้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นอย่างไรสอบ
ก็เที่ยวนี้เตรียมตัวดีเตรียมตัวนานครับเที่ยวนี้มีเดือนกว่า
ฮะเตรียมตัวดีป่ะ เตรียมตัวนั่นมัน คู่ต่อสู้แข็งเนาะ
ครับ
ต้องเตรียมตัวนั่นเป็นพิเศษ
ใช่ครับ
มือนี่มั่นใจ
ก็ โอเคนะครับที่ว่าจะทำให้ดีที่สุดนะเต็มที่นะฮะ
ครับครับ
ก็มั่นใจ
มันใช่
ครับ
มันใช่น้อยวันนี้มั่นใจไหม
มั่นใจครับมั่นใจ
ถ้ามั่นใจยิ้มหวานหน่อยดิ
สิงหากันยา
ทำเพลงหน่อยนะสักหน่อยหนึ่งท่อนได้ไหม เอา หลังจากชกเสร็จค่อยว่ากันนะ
โอเคครับ
ฝากอะไรถึงแฟนมวยไทย7 สี
ก็วันนี้เต็มที่ครับผมก็ฝาก FC วันชัยน้อยเชียร์ด้วยครับ
โอเค ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอ้นี่มันเดือนไหนตัวที่เราต่อยรอบแรกมันต่อยเดือนไหน